สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอปลาบุกวัดดังพบเจ้าอาวาสซุกสีกาสุดพีคใช้ที่คาดผมผู้หญิงอ้างของตัวเอง เมื่อเวลา 22 นาฬิกาวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 นายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี ได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กขณะเดินทางไปบุกกุฏิเจ้าอาวาสวัดบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรปราการ โดยพบว่าในกุฏิเจ้าอาวาสมีสีกาอยู่ด้วย หลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าเจ้าอาวาสซุกสีกา มักจะพาผู้หญิงเข้ามาในกุฏิและอยู่ด้วยกันเป็นประจำครั้งละนานๆ อีกทั้งยังมีพฤติกรรมดื่มสุรา โดยหมอปลาพร้อมชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ทำการปิดล้อมกุฏิเจ้าอาวาสและพยายามเคาะกุฏิเรียกอยู่นาน จึงมีการเปิดประตู เมื่อเปิดประตูเข้าไปพบผู้หญิงคนหนึ่งหลบอยู่ใต้บันได อยู่ในสภาพสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อใช้จีวรคลุมตัว และยังพบขวดสุราที่เจ้าอาวาสให้การว่าเอาไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างรื้อค้นในห้องนอนพบที่คาดผมผู้หญิง เจ้าอาวาสจึงหยิบมาคาดโชว์อ้างว่าเป็นของตัวเอง เอาไว้คาดเพื่อรักษาอาการปวดหัว อีกทั้งยังพบเสื้อยกทรงตกอยู่ใต้บันได นอกจากนี้ยังอ้างว่าผู้หญิงที่หลบอยู่ใต้บันไดนั้นแอบเข้ามาในขณะที่ตนไม่อยู่ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมเจ้าอาวาสและสีกา ขึ้นไปสอบถามข้อมูลที่กุฏิชั้นบน พร้อมกับมีปลัดอำเภอและพระลูกวัดประมาณ 3-4 รูป โดยเจ้าอาวาสยืนยันว่าผู้หญิงที่อยู่ในกุฏิเป็นญาติกัน โดยหลังจากนี้ก็จะสึกเพราะทำผิด และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวเจ้าอาวาสไปสอบปากคำเพิ่มเติม ที่สถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้ จากนั้นจะทำการสึกทันที ท่านผู้ชมครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ